สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดรวมถึงรีวิวครับ Honda City Hatchback รุ่นใหม่ล่าสุด และ Honda City Hatchback คันนี้นะครับคุณผู้ชมทาง Honda เข้ายกเข้าให้อยู่ในกลุ่ม Honda City Series ครับก็จะประกอบด้วยกัน 3 รุ่นครับก็จะมีทั้งตัว Hatchback คันนี้รวมถึงตัวซีดานที่เปิดตัวปลายปีที่แล้ว แล้วก็ตัว eHEV ที่เป็น Hybrid ครับซึ่งการที่ Honda นะครับเขาเรียบเรียงให้อยู่ใน City Series เนี่ยแปลว่าใครที่กำลังสนใจตัว Honda Jazz นะครับก็ขอบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมาค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าตัวปัจจุบันเขาก็ขายอยู่แหละก็ถ้าสนใจก็ลองแวะไปดูกันได้นะครับสำหรับตัวราคานะครับของ Honda City Hatchback มีทั้งหมด 3 รุ่นครับตัวแรกครับคือตัว S บวกราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ตัวที่ 2 ครับคือตัว SV ราคาอยู่ที่ 675,000 บาท และตัวท็อปสุดคือตัว RS ราคาอยู่ที่ 749,000 บาท นี่ก็คือคันตัว RS นั่นเองซึ่งจะเป็นชุดแต่งพิเศษนะครับ จุดเด่นของตัวแฮชแบ็กนะเมื่อเทียบกับตัวซีดานหลักๆ แล้วก็คือในรูปทรงของเขาครับคือตัวแฮชแบ็กคันนี้จะเป็นแบบ 5 ประตู แต่ที่สำคัญนะคือพื้นที่ด้านหลังของเขาอ่ะจะกว้างกว่านะครับโดยเฉพาะพื้นที่เก็บสัมภาระของเขาจะกว้างกว่าตัวซีดานแต่หลักๆแล้วออปชันดีไซน์อันนี้จะคล้ายเคียงกับตัวซีดานหมดเลยฮะแต่ว่าถ้าเราตัวแฮชแบ็กเนี้ย City Hatchback หรือตัว City โดยรวมมาเทียบกับคู่แข่งก็จะมีทั้ง Mazda 2 รวมถึงตัว Toyota Yaris ก็เอาจริงๆ ถ้าเมื่อเทียบกับ 3 รุ่นนี้แล้ว จุดที่แตกต่างหลักๆ เลยคือเครื่องดีเซลครับคือ Mazda 2 จะมีเครื่องดีเซล แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สนใจในเรื่องนั้นก็ว่ากันไปเลยครับในมุมมองของทอมมี่ทอมมี่รู้สึกว่าคันนี้มันให้feeling เป็นรถครอบครัวในแนว SUV แต่ที่สำคัญคือเขาเก็บเอกลักษณ์ความสปอร์ตของเขาอยู่นะครับ อันนี้คือที่สำคัญเลย แต่ว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งครับ คือในเรื่องของออปชันไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing กล้อง 360 องศาอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่มีให้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะใช้เครื่องยนต์เดียวกับตัวซีดานเลย คือจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตรนะครับ ใช้เกียร์ CVT นะฮะ แล้วทาง Honda แจ้งมาว่าอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้นะ อยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือรวมทั้งการขับขี่นอกเมืองและในเมืองแล้ว อันนี้คือเป็นตัวเลขจาก Honda เลย ไฟหน้านะครับ เรื่องของไฟเรื่องของออปชันของตัว Hatchback เนี่ยถือว่าให้ครบมาจริงๆ ในรุ่นของตัว RS นะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟ Daytime Running Light ไฟท้ายไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED หมดเลย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมดูตัว SV นะฮะไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะไม่มีไฟตัดหมอก ส่วนดีไซน์โดยรวมของด้านหน้านะ คือรู้สึกว่ามันเท่ มันโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ด้านหน้าจริง ๆ แล้วคล้ายเคียงกับตัวซีดานเดะเลยครับ ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะฮะ และข้างล่างตรงนี้ตัวกันชน ก็จะเป็นเหมือนลายเคฟลาร์นะคะอันนี้คือจะเหมือนตัวซีดานเลยแต่จะพาทัวร์เล็กๆแล้วกันนะครับ ส่วนระยะจากพื้นนะครับ มาตรงตัวรถนะครับ ระดับเท่ากับตัวซีดานเลยก็คืออยู่ที่ประมาณ 135มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือโดยประมาณนะฮะ ส่วนด้านข้างครับคุณผู้ชมล้อนะครับก็จะเป็นชุดแต่งใหม่ครับ คือเฉพาะของดีไซน์ตัว RS เท่านั้นนะฮะล้อลอยเนี่ยจะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับคุณผู้ชมล้อลอยจะเป็นดีไซน์เฉพาะของตัว RS เลยนะครับ จะเป็นขนาด 16 นิ้ว 185/55 นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว SV นะ จะเป็นขนาด 15 นิ้วนะครับ ก็จะดูแตกต่างในระดับหนึ่งเลย ถ้าใครอยากได้รถ SUV รถ Family แต่เป็นทรงสปอร์ตก็ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าตัว SV หรือว่า S บวกจะไม่มีให้นะฮะ กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำเงานะฮะ อันนี้จะไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านข้างก็มี keyless entry ให้ด้วยนะฮะ โดยรวมดีไซน์ด้านข้าง ถ้าดูแบบภาพกว้างนะ ผมว่าโอเคดีเลยนะ คือถ้าใครที่กำลังสนใจรถแฮชแบ็กอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าคันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะ แต่ว่าน่าเสียดายในเรื่องของออปชันเนาะ เพราะว่า Honda Lane Watch เนี่ยตรงกล้องนี้ก็จะมีให้นะฮะ ด้านท้ายก็เป็นดีไซน์ของ RS เช่นกันนะครับ ถ้าเรามาดูนะหลักๆเลย ถ้าเราดูตรงกันชนด้านหลังนะฮะตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยสำหรับด้านท้ายนะฮะแล้วก็มีโลโก้ RS เนาะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย และกล้องมองหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมีจุดเดียวเท่านั้น ก็เดี๋ยวจะเปิดดูตรงนี้ละกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะเป็นแบบไฟฟ้า นะฮะ อันนี้ขออภัยถ้าไปรวดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามีเวลาจำกัด เปิดมาตรงนี้ครับ ไม่มียางอะไหล่ให้นะฮะ มีแค่อุปกรณ์ซ่อมแซมเท่านั้น แต่ว่าจุดเด่นคืออยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่า เราสามารถพับเบาะได้นะฮะ เรียบเลย คือเขาสามารถพับได้หลากหลายวิธีมากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวพับให้ดูแล้วกัน ง่ายๆเลย ประมาณนี้ แถมเรายังสามารถพับเบาะด้านหน้าตรงนั้นได้ด้วยนะครับ ก็จะมีพื้นที่มากขึ้น นี่ก็คือภายในนะฮะคุณผู้ชมดีไซน์ภายในเอาเลยคล้ายๆกับตัวซีดานเป๊ะเลยที่เป็น RS นะ จะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดด้วยสีแดง สีแดงเนี่ยจะเป็นโทนของ RS หมดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว RS จะไม่มีแบบนี้นะฮะ สีดำเงากับที่ตัดด้วยด้ายสีแดง หรือว่าโทนสีแดงจะไม่มีเลยก็จะเป็นเรียบๆในกรณีที่เป็นรุ่น SV หรือว่า S บวกนะฮะ ก็ถ้าเอาโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเค เบาะนั่งสบายนะ ผมรู้สึกว่ากระชับนะ แต่ว่าอันนี้ต้องลองขับอีกทีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วนเบาะไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะ น่าเสียดายเลยทั้งสองฝั่งเลย ไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเป็นแบบแมนนวลทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังเย็บด้วยด้ายสีแดง ถือว่าโอเคเลยโอเคเลยนะฮะเป็นสไตล์ RS อยู่แล้วเป็นแบบ Multi Function นะฮะมี Cruise Control ให้ด้วยแล้วก็ Paddle Shift แต่ว่า 2 อันเนี้ยคือเฉพาะตัว RS เท่านั้น อันนี้ก็เป็นหน้าจอฝั่งผู้ขับขี่ดีไซน์นะครับที่เป็นเส้นสายสีแดงตรงนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะที่เป็นเส้นสายสีแดงคืออันนี้เป็นชุดแต่งเฉพาะ RS เหมือนกันนะครับที่เป็นสีแดงแม่ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะฮะหน้าจอนี้จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะฮะแต่น่าเสียดายคือไม่มี Head Up Display ให้ส่วนหน้าจอ Entertainment เป็นขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของเขาโดยรวมนะครับโดยประมาณก็เป็นแบบนี้ให้ดูกว้างๆนะครับเป็นแบบทัชสกรีน แบบสัมผัสนะครับ เราจะสไลด์ไม่ได้นะฮะจะสไลด์ไม่ได้ เนี่ยสไลด์ไม่ได้นะครับสไลด์ไม่ได้โอเคแอร์เป็นแบบนี้นะฮะ ดิจิทัลดีดูเท่ดีครับไม่ได้เป็นแบบปิดนะฮะโอเค modern ดีข้างล่างนี่วางของนะครับเหมือนตัวซีดานเดะเลย USB 2 ช่องช่องไฟ 12 โวลต์นะฮะ ข้างล่างนี้ก็สามารถเก็บของได้ด้วยแล้วก็นี่ที่วางแก้วแล้วก็รีโมทก็ตามสไตล์ Honda อยู่แล้วเป็นแบบนี้เลยนะฮะเกียร์ CVT นี่ก็เป็นแต่นี่เขาบอกก่อนว่าเป็นสไตล์ RS เท่านั้น นะครับแล้วก็นี่ที่เก็บของก็อยู่ประมาณนี้ช่องก็ไม่ได้เยอะมากมายนะฮะ โอเคแต่โดยรวมพื้นที่กว้างครับใครต้องการรถแบบสไตล์แบบนี้ผมว่าโอเคเลยโดยรวมด้านหน้านะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับคุณผู้ชม สำหรับด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมนี่พื้นที่กว้างมากครับพื้นที่กว้างมากนี่เป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยดูที่ ผมเหยียดนะกว้างมากๆครับแล้วก็นี่ครับโหเบาะโอเคเลยเหมือนกับด้านหน้าเลยอันนี้ผมว่าโอเคมากๆเลยนะ Headroom ก็ถือว่าโอเคมันอาจจะดูชิดไปหน่อยนะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าโอเคและที่สำคัญคือเขานั่งสบายอยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็ มีที่วางแขนให้ด้วยครับมีที่วางแขนด้วยสามารถวางแก้วได้2ช่อง นะฮะตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ฮะจะไม่มีแอร์หลังนะครับจะไม่มีแอร์หลังให้แต่ว่า มีช่องไฟให้2ช่อง อันนี้ก็คือสำหรับตัว Honda City ตัว Hatchback นะครับก็คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆก็สามารถแจ้งมาได้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ